หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้ง
แกเห็นไหมเนี่ยเตี่ยกำลังไม่สบายเนี่ยพูดอะไรระวังปากมั่ง
เดี๋ยวสิจะแบ่งสมบัติอะไรนะ
เลือก เอากล่องดำใต้ เตียง
ใต้เตียงเนี่ยเหรอ
ใต้เตียง
อ้าว
แบ่งสมบัติแบ่งสมบัติ
กล่องดำเอามาจากเครื่องบินเปล่าเครื่องบินน่ะมีกล่องดำนะ
มันคงละกล่องกัน
อะไรเนี่ยอยู่มาตั้งนานไม่เคยเห็นมี กล่องอะไรนะ วิ่งมายังไงเนี่ย
เอามาดูสิ
อะไร
อะไร แบ่งเลยใช่ป่ะเตีย
อะไร
เดี๋ยวกล่อง
โฉนดที่ดิน
ดูกล่องสิว่าข้างในมันเป็นอะไร
เตียทำไรอ่ะ
เตียทำไรเตียเปิดไม่ออก
อะไรนะ
เปิดไม่ออก
เตียยกมือนี้ขึ้นนี่
กดไว้ทำไมอ่ะ
โอ้ ว้าว
อะไรไอ้ตีใหญ่
นี่ เหมือนเดิมอ่ะแต่ผิดมือเอามือนี้ออก
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
นั่นอะไรอ่ะ
ไอ้ตีใหญ่
อะไรเตีย
มาหาเตียสิ
อะไรอะไรแบ่งอะไร
ใจเย็นเฮียใจเย็น
เพชรก็ไม่ใช่
รับไป
อะไรวะ
ตีกลาง
เพชรเลยอะ
ไอ้ ตีเล็ก
เตีย ฉันไม่เอาหรอก
ตาเล็ก
ให้พี่เขาสองคนเถอะ
มึงมันเป็นคนอย่างนี้
ใจเย็นเฮียตาเล็ก
ผมเอาจริงๆก็ไม่กล้ากับมันหรอก
เตี่ยเขาให้อะไรก็รับๆไปก่อนเถอะนะ ชอบไปเขาทำโมโหอยู่เรื่อยเลย
อะไรอ่ะหัวสิวตอนเตี่ยหนุ่มๆเหรอ
จะบ้าเลยไงฮะ
มาเล่นสำนวนกับเตี่ยนะรับไป
นี่เตี่ย เตี่ยคิดจะทำอะไรเนี่ย
นี่มันเป็นเมล็ดดอกดาวเรือง ว่าจะให้พวกลือเอาไปปลูก
ไม่ปลูก
แล้วก็เอาผลงานมาประกวดกัน ถ้าดาวเรืองของคงไหนงามที่สุดสวยที่สุดคนนั่นจะได้สืบทอดสมบัติของเตีย
อะไรกันเนี่ยเตี่ย จะไม่มีวิธีดีกว่านี้แล้วเหรอฮะมาแบ่งสมบัติกันแบบนี้เหรอไม่ปลูกอะไรไม่รู้ไร้สาระที่ดี
เรียบร้อย
ฉันขอโทษเตี่ย คือฉันกำลังจะบอกว่า เตี่ยคิดจะทำแบบนี้มันจะดีแล้วเหรอ พี่ใหญ่แล้วก็น้องเล็กเนี่ยเขาไม่เข้าใจกับเตี่ยด้วยนะแบบนี้
มันต้องดีสิลูกที่เตี่ยเขาให้ไปเนี่ยอย่าลืมนะ ว่าตระกูลของเราเติบโตมาได้เพราะพืชพันธุ์อย่างนี้และก็สวนปศุสัตว์ทุกอย่างเตี่ยเขาทำอย่างนี้เตี่ยทำถูกแล้วนะลูกนะ ตั้งใจคิดให้ดีๆนะลูก
มันเป็นอาชีพตั้งแต่บรรพบุรุษของเตี่ย
ใช่
รับรองเลยเตี่ย อย่างอ้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะทุกวันเนี่ยอ้วก็ปลูกอยู่แล้วพวกดอกไม้เนี่ย
ใช่แล้วโดยเฉพาะมีชมัยพรเป็นคนคอยช่วยนะรับรองชนะแน่ๆเลย
ทำไมเกลียด
แต่ฉันว่ามันไม่ถูกต้องนะทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะแล้วฉันอ่ะฉันไม่ได้จบเรื่องการเกษตรมาฉัน
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ทั้งสามคนเลย เอาเมล็ดดอกดาวเรืองไปปลูก ให้เวลา2 เดือน 2 เดือน วันนี้วันพฤหัส พฤหัสต้นเดือนของเดือนที่สอง เอาดาวเรืองมาประกวดกัน และต้นดาวเรืองที่เอามาประกวด ต้องขึ้นจากเมล็ดที่เตี่ยให้ไปเท่านั้น
คือยังไงอะผมวันๆขี่ม้าแต่งตัวบ้าๆบอๆเงี้ยเตี่ยให้ไปปลูกอะไรเนี่ยมันจะปลูกขึ้นแล้วฉันไม่เอาดีกว่าเตี่ยเอาคืนไปเถอะ
ตาเล็ก เตี่ยเขาให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ
ไอ้หมาตัวไหนอ่ะ มันบอกว่าจะทำเพื่อเตี่ย บอกว่ารักเตี่ยเตี่ยจะให้ทำอะไรมันก็จะทำทุกอย่างใครมันพูดว่า
อ๋อเมื่อกี้ฉันเมายากันยุงอะเตี่ย
ไอ้
เฮียใจเย็นๆนะ
เอาไป ทุกคนไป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 แล้วทำตามที่เตี่ยสั่ง
แล้วถ้าเกิดทำสำเร็จอย่าลืมนะเตี่ยนะชื่อหนู
นี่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  ใครช่วยเอาไม้เขี่ยอย่างนี้ออกไปจากห้องหน่อยสิ
ไม่ต้องเลยทุกคนออกไปให้หมดว่าจะพักผ่อน ไป
ไปไปไป
แล้วทำตามคำสั่งด้วย
ชนะอยู่แล้วล่ะเรา
ออกไปให้หมด
เจ้าสัวซิมสละอ
ไม่
อสละอิม
ไป ไปให้หมดจะพักผ่อน แล้วอย่างนี้ จะพักผ่อนอะไรยังไงวะ
ปลูกไปเดือนกว่าแล้วมันไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ นี่อุตส่าห์ไปให้ชาวสวนข้างๆไร่เนี่ยเขาสอนสูตรการปลูกต้นไม้ให้ ไอ้เขาก็บอกเราหมดแล้วอ่ะ สอนเราทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เดือนกว่านี่ยังไม่แผลมขึ้นมาเลยสักนิดนึง นี่มันอะไรกันเราใส่สูตรอะไรผิดหรือเปล่า น้ำพริกตาโย่ง มาทำไมเนี่ยน้ำพริกโอ้ เอ้ยหรือเราจะใส่น้ำพริกเข้าไป ขึ้นเซ ขึ้นมาสักนิดสักหน่อยก็ยังดี จะ2 เดือนแล้วนะ เดี๋ยวเตียตีอีก โอ้ย เฮ้ย แต่มีคนเคยบอกให้เราฟังว่า ต้นไม้เนี่ยมันจะสวยมันจะงามได้ เราต้องร้องเพลงให้มันฟัง เฮ้ยมีม้าอยู่ตัวเดียว คนอื่นไม่ฟังไม่เป็นไรให้ม้าฟังก็ยังดี <laughs> จริงไหมม้า อันไหนอันไหนอันไหนมีตอบรับ
<laughs> เออ สวัสดีจ้าเฮียเต็กหลี
เฮียเล็ก
เฮียตีเล็ก
เฮีย
เฮียทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อ ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้เหรอ
จ้า
ก็เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเพลงอ่ะ
อุ้ยได้ยินด้วยเหรอ
ใช่ อืม ฉันก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้นะว่าเฮียตีเล็กเนี่ยเป็นคนที่รักในเสียงเพลงเหมือนกัน <laughs> เฮียทำอะไรอยู่ล่ะ
ปลูกต้นไม้จ้า
ก็รู้แล้วว่าปลูกต้นไม้แล้วทำไมต้องร้องเพลงด้วยล่ะ
ก็เขาบอกว่าร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังต้นไม้มันจะได้ขึ้นเร็วๆแล้วก็สวยงาม
แล้วเสียงเร็วๆอย่างเงี้ยต้นไม้จะขึ้นเหรอ นี่เฮียฉันเพิ่งรู้เนี่ยว่าการร้องเพลงให้ต้นไม้เนี่ยแล้วต้นไม้มันจะขึ้น
จ้า
เหรอ
แล้วร้องไปหลายท่อนแล้วมันไม่โผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ
<laughs> เฮียจ๋า
จ๋า
ทำไมหมู่นี้ไม่เห็น เฮียไปเยี่ยมฉันบ้างเลยอ่ะ
เยี่ยม น้องเข้าโรงพยาบาลมาเหรอ
ไปเยี่ยมเยียนแบบคนรู้จักกันนะ
อ๋อเฮียไม่ว่างเฮียต้องทำงานปลูกต้นไม้แล้วก็เลี้ยงม้าเนี่ย
นี่เฮีย
ไม่ว่างเลย
ฉันรู้นะว่าเฮียเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ห่วงแต่สมบัติเฮียไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ เฮียหลบหน้าฉันเหรอ
เอ้า
พูดอย่างเงี้ย หลบหน้า นี่แสดงว่านางหลินกับอีเล็กนี่มันแอบชอบกันอยู่เหรอ โอ้ย
เฮ้ย
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้องไปบอกกลาง บอกกลางแล้วยังไงต่อคิดสิคิดสิ
จะยังไงเรา ก็บ้านแตกสลายขาดกันไปข้างนะสิ
โอ้ยนั่นแหละครอบครัวเราฉานคืองานของเรา นี่ แล้วถ้ารู้อย่างเงี้ยเราจะมาอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะคิดสิคิดสิ
เอ้า แล้วเราจะไปไหนอ่ะ
เอ้าเราจะออกไปไหนล่ะคิดสิคิดคิดคิดสิ
นี่มึงคิดเองไม่เป็นเลยไงเนี่ยฮะ
ก็ฉันก็คิดได้แต่ว่าให้ร่วมกันออกความเห็นไงเราก็ต้องรีบออกไปบอกกลางแล้วให้มาเห็นภาพเนี้ยเขาก็จะเลิกกันทะเลาะกันดีไหม
กว่า นั่งคุยกับพี่ตรงนี้ดีกว่า
แล้วช้อนส้อมเนี่ยไว้ไหนอ่ะ
ซ่อมที่ไหนแล้วที่พรวนดิน
อ๋อ
หลิวพี่ว่านะจริงๆแล้วเนี่ย หรือว่าควรจะไปหาพี่กลางมากกว่า ไม่น่าจะมาในสถานที่แบบนี้เลยอ่ะ ใครรู้ใครเห็นเข้ามันจะไม่ดีนะ
ฉันไม่ใช่พจมานนี่จะไปหาชายกลาง
เฮียตีกลางฮะ
แล้วทำไมฉันจะต้องไปหาพี่กลางเขาด้วยล่ะ
ก็ผู้ใหญ่เขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้อะให้หลิงกับพี่กลางอ่ะ แต่งงานกัน
แต่ฉันไม่ได้อยากไปหาเขานี่ ทำไม ฉันมาหาพี่ตีเล็กไม่ได้เหรอ
มันไม่ดีหรอกนะหลินน่ะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคนอย่างพี่ไม่ใช่คนดีอะไรนักหนาหรอก หลินไม่ต้องมาทำดีอะไรกับพี่หรอกนะ
ฉันรู้ว่าพี่ไม่ใช่คนดีใช่จริงโอเค ฉันไม่เถียง แต่ว่าฉันพูดตรงๆเลยนะ ฉันพูดตรงๆเลยไม่บอกผ่านใครด้วย ฉันรักเฮียตีเล็ก ฉันพูดจริงๆนะฉันรักเฮียตีเล็ก
บังเอิญพี่ไม่ค่อยสเปคไอ้คนที่มีลูกแล้วอ่ะ
นี่เฮียไม่มองฉันบ้างเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่มองแล้วเฮียตีกลางล่ะ
ไอ้ตีเล็ก เฮ็ดหยังกันอยู่ล่ะ
โอ๊ย
โอ้ย
ไปอะไรกับเขาล่ะ
ฮะ
พามาเห็นเห็นไหม
เห็นไหมล่ะฮะไอ้กลางเป็นยังไงล่ะไอ้น้องสุดที่รักของแกเนี่ยตอนเนี้ยมันหักหลังแกเห็นไหม
ใช่
เฮียกลาง มาก็ดีแล้ว หลิวหลิวเขามาหานั่งคุยกันก่อนดินั่งคุยกัน
อย่ามาโกหกหลิวมาหาอะไรไม่ได้ยินหรอเมื่อสักครู่เนี้ยอุ้ยเขานั่งสบตากันแล้วเขาแบบว่า I love you รักกันนะรักกันนะ
พูดอะไรไม่เข้าเรื่องเข้าราวน่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดนี่ก่อนหน้านี้มีมากกว่านั้นอย่างเงี้ยฉันเห็นว่าอุ้ยเดี๋ยวก็กอดกันจูบกันจับกัน
นี่ เขาไม่เห็นภาพเราทำให้เขาดูไหม
ไม่ต้อง กอดกัน
พูดจาอะไรเนี่ย
ก็พูดเรื่องจริงอ่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยพูดได้ไง
ก็เห็นอยู่ว่าทำอ่ะ
นี่
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
โอ้โห เดี๋ยวถีบปากเลยเดี๋ยว
โคตรชายชาตรีเลยถีบผู้หญิงอ่ะ
พอละ ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว
พี่กลางจะเข้าใจเล็กผิดนะครับ
ตีเล็ก
ตีเล็กขอโทษครับ พี่กลาง
ไม่เป็นไร
โอ้
ฉันรู้
กินมันเหมือนไข่พะโล้พี่กลาง
ฉันรู้
โอ้โหรู้
ว่าตีเล็กอ่ะ คงจะไม่คิดทำอะไรที่
นอกลู่นอกทางหรอกครับ
ทำให้พี่กลางไม่สบายใจ
ผมเข้าใจไงว่าพี่กลางเนี่ยชอบอะไรรักอะไรแล้วตีเล็กจะไปขัดใจพี่กลางทำไม
ดีแล้วตีเล็กทำตัวแบบเนี้ย มันจะเป็นผู้ชายที่มีคุณค่า
โอ้โห
ไม่ทะเลาะกัน
และ อีกอย่างหนึ่งนะ พี่กลางก็จะบอกเล็กว่า
ครับ
ทั้งพ่อและก็แม่เราเนี่ย แล้วก็พ่อแม่ของน้องหลิวเนี่ยเขาก็อยากจะให้พี่กลางกับหลิวได้แต่งงานกัน
ถูกต้องครับพี่กลางผมก็รู้ไง
ไม่ในพี่กลาง ฉันบอกพี่กลางตรงเลยนะไม่บอกผ่านด้วย ฉัน รักพี่ตีเล็ก แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะ ฉันก็กอดจูบ กับพี่ตีเล็กจริงด้วยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องหลิวทำอะไรอ่ะ
อย่างเงี้ย
พี่กลางครับอย่าเข้าใจเล็กผิดนะครับ พี่กลางครับ นะครับ
รู้แล้ว หลิวหยอก พี่เล่นใช่ไหมจ๊ะ
พูดเล่นใช่ไหมครับน้องหลิว
เรื่องจริง จริงๆ
น้องเล็ก <laughs> พี่อยากจะบอกน้องเล็กจริงๆเลยว่า มึงทำได้ยังไง ทำได้ยังไง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ชั่ว มึงแล้วไอ้ชั่วมึงตาย
ยอมไหมยอมไหม
โอ้โห ดีตัวมึงดีตัวเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่ง สอง
เฮ้ย
เอาอีกเอาอีกเอากันอีก
พี่กลางครับพี่กลางฟังก่อนครับอะไร ตีเล็กขอโทษ
จะไม่ต่อยกัน
วังนี้เป็นวังที่ครบกำหนดที่จะต้องประกวดผลงานที่ว่าอะไรสั่งเขาไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้ว
เป็นไงภรรยาผมตลกไหมครับ
เข้าใจไปไล่มาตลกรีไหมกัน
ถ้าไม่ตลกนะทิ้งไปนานแล้ว
เจ้าเฮีย เฮียยังไงก็ต้องรอตีเล็กก่อนนะเฮียนะ เพราะตีเล็กยังไม่มาเลย มันในเมื่อมันยังมาไม่ครบก็ยังไม่ต้องอะนะ
นี่ไม่ได้นะ ถ้าตีเล็กไม่มานะเขาไม่มาก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปคนหนึ่งไง
สละสิทธิ์ไป
ใช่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 
ถูกต้องแล้วเตี่ยฉันว่าเตี่ยน่าจะตัดสินเอาเฉพาะพวกที่เขามาแล้วเขาอยู่ดีกว่านะ เพราะถ้าไปรอยตีเล็กมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาหรอกคนอย่างนั้นน่ะมันทำอะไรก็ไม่เจริญอยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่าคงไม่กล้ามาหรอกอายอ่ะ ถ้ามาประกวดก็ไม่มีอะไรมาก็มีแค่กระถาง
กับดินเปล่า
อ้าว
แต่ยังไงก็ต้องรอ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
เอ้าจะไม่รู้ได้ยังไงฮะก็พวกฉันเนี่ยเป็นสารแหน่แอบดูทุกวัน
เอางี้เอางี้ พูดแค่นี้ว่าพอจะรู้แล้วว่าใครควรจะได้ สมบัติว่าไปดูแล ไปครอบครอง
ยังไงมันก็ต้องตัดสินเพราะว่านัดกันแล้วในวันพฤหัสแรกของเดือนที่สอง
อาตีใหญ่ อาตีกัง ไปเอาผลงานของเลือมา ให้เตี่ยดูหน่อยดิ
ได้เลยเตี่ย
ได้เลย
อะไรนะพ่อกลาง
กลัวรู้แล้ว
เฮียจะไม่รอตีเล็กจริงๆเหรอ
ไม่ต้องรอ
คุณแม่ คุณแม่อะไรอะ
ตาต่ำตาต่ำเห็นไหมชอบอะไรก็ไม่รู้เรื่อง นี่ถ้าชอบไอ้กังนะอากังนี่แล้ว
สบาย
สบายแล้ว
ตาต่ำ
เดี๋ยวก็ฟังด้วยกระเป๋า
แล้วทำไมตาถึงต่
อ้าวแล้วทำไมอะตาต่ำ
เพราะยายสูงไง
ยังเล่นตลกอีกเหรอ
ครอบครัวเรื่องนี่ตลกทั้งครอบครัวเลยนะ
หากินตามคาเฟ่ได้แล้วเนี่ยพวกเราเนี่ย
มังไส้
ฉันว่ารอตีเล็กมันสักหน่อยก่อนไม่ได้เหรอ
มาแล้ว
โอ้ยคุณยายครับ สวยจังเลยครับ ไปซื้อมาจากสวนไหนครับ
ดูเป็นตัวอย่าง
อะไร
ดูเป็นตัวอย่าง
ปลูกมากับมือ แล้วของพี่ใหญ่
เป็นไง เป็นไงเตี่ย
ลูกปลูกเองใช่ไหมลูก
นี่
ปลูกเองปลูกมากับมือเลยอามา
งามทั้งต้งทั้งดอก
เนี่ยแล้วมันเป็นจะมาให้กิจการดี ใครกู้ไปก็มีหรอก
แล้วของไอ้ตีกลางอ่ะ
คนดีดีไม่มีเมียดำหรอก นอกจากคนอับปี
ยิ้มสิยิ้มกับเขาสิ ยิ้ม
หยุดเลยนะ
อย่าเยี่ยมนะ
ยิ้ม ยิ้มกับเขามั่งสิ
เอาวาง
ดูมันให้เต็มตา
เป็นไงเป็นไง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองดูด้วยตาเนี่ยมันก็สวยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะเนี่ยนะ เราจะตัดสินใจยกสมบัติให้ใครล่ะเนี่ย
อย่างนี้เฮีย ฉันว่าก็ควรจะยกทรัพย์สมบัติให้ ตาใหญ่กับตากลางได้นะ เพราะว่าดูแล้วมันก็สวยทั้งคู่อะเฮีย
ใครเชียร์กลาง
เชียร์พี่เขาหน่อยสิ
ใครเชียร์ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้มีอยู่คนเดียวเนี่ย ออกหน้าออกตาไปแล้ว
เชียร์ซิมซิมซิม
ไม่เกี่ยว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 เอาเลย คงที่จะดูแลสมบัติและสืบทอดตระกูลของว่าต่อไปเนี่ยนะ ต้องมีเพียงผู้เดียวเท่านั้น ถ้ามีหลายคงแล้ว ต่อไปพี่น้องก็จะฆ่ากันเอง
ต้องมีคนเดียว
ต้องมีคงเลียวเท่านั้น
ก็เป็นใหญ่แน่เลย
ยิ้มให้กังหน่อยยิ้มให้กังหน่อย
เนี่ยถึงจะสวยขนาดไหนก็ต้องมีคนเดียวใช่ไหม
ถูกต้อง
ใหญ่ตัวได้เลยใหญ่เขาใหญ่ดอกกว่า
ใหญ่
กลางใหญ่กว่ากลางใหญ่กลางของใหญ่
เดี๋ยว เฮียติเล็กมา เฮียติเล็ก
เฮียเล็กมาทำไมวะ
ก็ตัดสินกันอยู่แล้ว
ฟัง
เฮียเล็กครับ ดีใจเหลือเกินที่เฮียเล็กมามือนี้ ผมนึกผมฝันผมรอคอยมานานแสนนานผมคิดไว้ในใจว่าสักมือหนึ่งเฮียเล็กที่ต้องมาโกนหัว ผมภูมิใจ โอ้ยเฮียเล็กครับ ผมภูมิใจผมนี่โกนหัวรอคุณเล็กมา10 ปีเต็มๆครับ
เฮียมานี่เลย
แล้วเฮียต้องลิงมาเปล่า
ไม่ใช่ทุ่งบุรี
เตี่ยครับ นี่ต้นไม้ของ พี่กลางกับพี่ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่
ซื้อมา
เตี่ยครับ ผม ตัดผม ผมแต่งตัว ผมเปลี่ยนนิสัย ผมทำเพื่อเตี่ยได้ แต่ตีเล็ก ไม่สามารถที่จะ ปลูกต้นไม้ ให้สวยงามเพื่อเตี่ยได้ครับ เตี่ยครับ เตี่ย ยกสมบัติให้กับพี่กลางกับพี่ใหญ่ไปเถอะครับ
ไปเอากระถางของลือมาให้อ้วนลูก
ดูทำไม
ดูทำไมล่ะเตี่ยมันก็ไม่มี
เตี่ยจะดูทำไมล่ะครับ ตีเล็กอายเขาอะ
พี่ติเล็กไปเอามาเถอะหน้าว่ามันจะอยู่ในสภาพไหนพี่ติเล็กก็เอามาเถอะ
ไปยุ่งอะไรกันไปยุ่งอะไรกับเขาอะ
ถึงยังไง ลือก็ต้องเอากระถางของลือมาให้ว่าลูก เป็นกติกาของการประกวดในวันนี้
มาสิเขาจะได้ขายกันเนาะ
เหลวนั่งลง
ไม่ค่ะคุณแม่
ว้า โอ้ตีใหญ่
เนี่ย
ต้นไม้งามจังเลยเราจะชนะกันไหมเนี่ย
ผมไม่ได้ขำต้นไม้ว่าขำน้ำตามัน
นี่
สิอุ้ย
เฮ้ยไอ้เล็กใช้ปุ๋ยอะไรอ่ะอุ้ยดอกสวยสวย
โอ้ยแล้วเราจะสู้ได้เหรอเนี่ยดูดิต้นสูงกว่าเราตั้งเยอะเนี่ย
ตายต้นดอกละเหยด้วย
ยังไง
เตี่ยครับ
หรือพยายามเต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ตีเล็กไม่คิดเลยว่า พอตัดผมแล้วต้นไม้มันจะโกนเหมือนผมอะ
บอกแล้ว ไม่ต้องเสียใจนะลูก สมบัติของเตี่ยทุกชิ้นทุกอันน่ะ ยกให้พี่ตีใหญ่กับตีกลางเข้าไปนะลูกนะ
แน่อยู่แล้ว
อย่างน้อย ม้าก็ยังมีสมบัติเป็นส่วนตัวของม้าอยู่ เดี๋ยวม้าจะยกให้ตีเล็กเองนะลูก ดีไหมพ่อใหญ่
ให้ไปเลยเอามาให้มันไปเลยไอ้งั้นแค่แสนสองแสนโธ่
สมบัติของเธอไม่ต้องยกให้มั้ง
เฮีย
เตี่ยทีนี้ก็ตัดสินได้แล้วใช่ไหม เมื่อกี้เตี่ยบอกว่า ต้นไม้ของใครสวยนี่ก็ จะได้สมบัติไปทั้งหมดแต่ว่าต้องมีคนดูแลสมบัติเพียงคนเดียวเท่านั้น แม่ดอกไม้นี่มันก็สวยทั้งคู่เลย เตี่ยครับผมบอกเตี่ยเลยนะฮะว่าผมเนี่ยปลูกมาด้วยมือของผมเอง รดน้ำพรวนดินผมทำคนเดียวทั้งนั้น <laughs> ของพี่ตีใหญ่ก็สวยเหมือนกันนะ
ดอกเยอะด้วย
ไม่ทราบว่าพี่ตีใหญ่เนี่ยมีใครช่วยหรือเปล่านะ
อุ้ยนี่จะไม่พรช่วยทุกวันเลยเนี่ยให้มันรดน้ำก็ไม่รดเนี่ยทำเอง
พี่จะไม่พรช่วยพี่ตีใหญ่ตลอดเลยเหรอครับ <laughs> เตี่ยครับ ดอกไม้สองกระถางนี้ ถ้ามีคะแนน10คะแนนหรือ10คะแนน ของผมนี่ควรจะได้เต็ม10แต่ของพี่ตีใหญ่เนี่ยทำ2คนฉะนั้นพี่ใหญ่ต้องได้5คะแนน
เฮ้ย อะไรอะทำไมพูดงี้วะ
หยุด อธิการ หรือฉลาด
ครับ
พูดมาก
ฉลาด
ว่ารู้แล้ว ว่าจะยกให้ใคร กิจการอันรุ่งเรืองทั้งหมดตั้งแต่บรรพบุรุษ ที่ถูกสืบทอดและถูกปลูกฝังมา ปลูกฝังด้วยความซื่อสัตย์ และคนที่จะสืบทอดต่อไป ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ มาเล็ดดอกดาวเรืองที่ว่าให้พวกลือไป เป็นเมล็ดดอกดาวเรืองที่ถูกอบจนสุกแล้ว ไม่มีใครหน้าไหนที่จะเอาไปปลูกขึ้นมาเป็นต้นได้ ฉะนั้นสมบัติทั้งหมด ผู้ที่จะต้องสืบทอดต่อไปคือ ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ที่สุด และปลูกเมล็ดดอกดาวเรืองไม่ขึ้น
ฮะ เฮ้ย อย่าพูดอะไรอ่ะ
เตี่ยภูมิใจในตัวลือมากอาตีเล็ก
เฮ้ย มันไม่ได้ยังไง
ลูกเตี่ย ไม่รู้ อยากได้อะไรบอกเตี่ยหรืออยากได้อะไรบอกเตี่ย
โยกครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียด